สวัสดีจ้า มาคุยกันใหม่ วันนี้จะเป็น ตอนสุดท้ายของการ ทดลองเรื่องราสนิมนะ มา เข้ามากันครับเข้ามากันเข้ามากันเร็ว เข้ามากัน เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปแล้วนี่คือ EP 5 EP 5 สุดท้ายของการสรุปเรื่องราสนิมแล้ว นะ เดี๋ยววันนี้เรามีคุยสเพเฮระพอสมควร เพลินๆไป เข้ามากันแล้วเข้ามากันเข้ามากันเร็วเร็วเร็ว <laughs> มาเล่าเรื่องนี้ก่อนดีกว่าก่อนที่จะเข้าเรื่องเนาะ ตอนนี้ Little Nine Friday กับ Cactus Thailand เนี่ยได้ออก ร่วมกันออก Cactus Monster Art Toy นะ ตอน เดือนพฤศจิกาเป็นตัวที่3แล้วนะครับใครยังไม่รู้ก็ติดตามดูนะ เดือนที่1ก็คือเดือนกันยา ออกมาตัวที่1ชื่อว่า Starfish นะครับ ไปติดตามกันได้ใน Cactus Thailand แล้วก็ Little Nine Friday นะครับ อันนี้ นี่เป็นกล่องของArt Toy Cactus Monster Art Toy นะ ตัวที่1ชื่อ Starfish ก็คือเป็นรูปแบบของต้น Astro Star Shape นะคุณ ไปดูเรื่องเล่านะ <laughs> ของตัว Starfish นะก็น่ารักดีนะครับ อาจารย์แจ็คเขาเป็นคนคิดไอเดียมาแล้วก็ ผมก็ทำวิดีโอให้แล้วก็ตัวที่2ก็คือตัวDragon Egg Dragon Egg ก็จะเป็น ตัวจริงๆมันมาจากรางวัล God 4 God 4ก็คือตัวเป็น Godzilla ตาเป็นโลโฟนะครับ ก็เป็นชื่อ Dragon Egg นะ ตัวที่3ชื่อว่า Moon Drop Moon Drop นะ วิดีโอปล่อยออกมาแล้วนะใน TikTok ของ Cactus Thailand นะครับพรุ่งนี้จะมีการรับจอง ในเพจของLittle Nine Friday นะครับ ก็ มา คุยกันสนุกสนานออกมาตัวที่3แล้วนะฮะ วันพรุ่งนี้นี่แหละ Little Nine เขา จะโชว์มาชื่อว่า Moon Drop นะ เรื่องราวของ Moon Drop เนี่ยอยู่ใน Cactus Thailand เรียบร้อยแล้วผมเอาลงไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันนี้นะไปติดตามดูกันนะน่ารักดี <laughs> ดูกันเพลินๆเพลินๆดีนะครับเอา มาเรื่องของเรานะครับ เรื่องของเราก็คือ นี่ ราสนิมครับ ราสนิมในแคคตัสมีจริงหรือไม่นี่ มาแล้ว EP สุดท้ายเอ๊ะมันมืดๆเนาะเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บหนึ่ง แหม เปิดแล้วมันจะดีขึ้นไหม มันเหลืองขึ้นนิดนึง <laughs> อ่ะมาดู เดี๋ยวเรามาย้อนความกันก่อน วันที่6ตุลา ผมตั้งข้อสันนิษฐานว่า ราสนิมในแคคตัสมีจริงหรือไม่ โดยทำการเอาต้นนี้นะต้นmyrio แล้วก็เอาเทปใสเนี่ยไปแปะกับราสนิมหลังใบแคคตัสไอหลังใบลีลาวดี แล้วมาแปะ แล้วมาดูผลในวันที่อีก7วันก็คือวันที่13ตุลา ปรากฏว่า13ตุลาก็ไม่มีการติดราสนิม นะ จนมาถึงวันที่23ตุลา มันครบ2สัปดาห์ใช่ไหม ก็เลยมีการท้าทายกันว่างั้นเราจะเอาสร้างบาดแผลให้มัน วันที่เดี๋ยวก่อนดิ วันที่6 แล้วต้องเป็นวันที่13ใช่ไหม แล้วถัดมาคือวันที่20ไม่ใช่23 20เราก็ทำบาดแผลให้มันโดยที่ปักหนามลงไปวันที่20นะ แล้วก็6 และ13และ20ใช่ แล้วพอวันที่27เมื่อคราวที่แล้วเราก็เปิดแผล มันมีการ ตกสะเก็ดที่แผลแต่ไม่เกิดราสนิมนะจนถึงวันนี้วันที่2ก็คือครบ14วันแล้วในการเอาหนามไปปักไอตัวเนื้อของmyrioนะ เราปักอยู่บริเวณนี้นะ นั้นอ่ะเดี๋ยวจะแกะไอเทปใสนี่ออก เทปใสนี่ก็อยู่ตรงบริเวณนี้นะ นี่นะเทปใสที่มีราสนิม อ่ะรอบนี้เราทิ้งแล้ว เราจะไม่ทำต่อแล้ว เพราะมันครบ2สัปดาห์แล้วถ้ามันเป็นอะไรมันก็ต้องเริ่มเป็นแล้วแต่นี่มันมาหลายสัปดาห์แล้วนะ EP 5ไปแล้วอ้าวคุณดู นะ คุณดูครับคุณดูครับ มีการกระจายตัวของ คือถ้ามันมีแผลและมันติดเชื้อราเนี่ยมันก็ต้องมีการกระจายตัวของสปอร์ของราใช่ไหม คุณเห็นการกระจายตัวของสปอร์ราไหม ไม่มีเลยนะ มันมีแค่แผล และเป็นรอยแผลที่เกิดจากการจิ้มและเกิดจากการสมานแผลของตัวแคคตัสเองเพื่อที่ทำการปิดแผลเห็นไหมแผลมันตีบลงอ่ะ แต่มันจะมีรอยสีแดงๆส้มๆอ่ะ สีส้มๆใช่ไหม ฉะนั้น บางทีที่คุณไปเจอรอยแบบเนี้ย และคุณสรุปว่ามันเป็นราสนิมมันก็ไม่ใช่ บางทีมันเกิดรอยแบบนี้ก็คือเกิดการหนามจิ้มกัน แบบที่สองก็คือโดนกัด โดนแมลงด้วยกันกัดนี่แหละไม่ใช่แมลงด้วยกันโดนแมลงกัด พอแมลงกัดเข้าไป เปิดแผล ความที่ต้องการสมานแผล มันก็เกิดเนื้อเยื่อแบบนี้ขึ้นมา แล้วเนื้อเยื่อแบบนี้ พอมาปิดปุ๊บ มันเหมือนแผลตกสะเก็ดอ่ะ และมันปกติมันก็ตกสะเก็ดเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม แต่พอเอิญเนี่ย เกิดมันตกสะเก็ดเป็นสีส้มๆแบบเนี้ย หลายคนสรุปเลยเป็นราสนิม มันใช่ปะล่ะ มันใช่ไหม มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ฉะนั้น อย่าไปสรุปว่าเป็นราสนิม แล้วคือพอเราเห็นสีอ่ะ พอเราเห็นสีแล้วเราก็สรุปเลยว่าเป็นราสนิม ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะ เดี๋ยวเอาลงนิดนึง นะ ถือเมื่อย ฉะนั้นบางทีเราตัดสินใจในการสรุปเร็วไปเนี่ยทำให้เกิดความผิดพลาดนั้นเวลาที่ เกิดแบบเนี้ยแล้วก็ไปนั่งถกเถียงกันว่า แผลแมลงกัดสวัสดีค่ะสวัสดีครับ หลายท่าน คือ เราต้องเอาคำว่าราสนิมออกจากหัวเราไปได้แล้ว เข้าใจไหมนี่5 สัปดาห์แล้ว เราต้องเอาราสนิมออกจากหัวไปได้แล้วเพราะว่าผมทดลองถึงขั้นนี้แล้ว ถ้าทดลองมาถึงขั้นนี้แล้ว และเรายัง ใครมาดูแล้วไปเจอคนเขาพูดว่าเนี่ยเป็นราสนิม โอ้คันกระบาลเลย ถ้ายังจะไปพูดราสนิมกันอีกอะโอ้ ไม่ทำให้ดูแล้วอยากจะเข้าใจยังไงก็เข้าใจไป คือตะแบงไปก็ไม่มีประโยชน์ไง ฉะนั้นแต่หลายคนก็บอกว่าจากประสบการณ์ตรง ฉันใช้ยากันราสนิม ยาฆ่าราสนิมอ่ะ พ่นไปที่ ไออาการสนิมแบบเนี้ยแล้วมันหาย เอ้า คือถ้ามันฆ่ายามันเป็นยาฆ่าราเนี่ย คุณเข้าใจไหมถ้าเกิดมันเป็นรามันก็ฆ่าได้ แต่ว่า มันก็ไม่ 100% ไง มันเพราะมันไม่ใช่ราสนิม ฉะนั้น ถ้าคุณสงสัยว่าเป็นรา นะ เป็นรานะ ที่อาจารย์อ้อยเขาแนะนำให้ใช้ก็คือ อะไรวะคาเบนดาซิม อีกตัวมันชื่ออะไรวะ เมนโคเซปป่ะ ผมจำไม่ได้แล้วอีกตัว ผมจะ มันเป็นสารสำคัญอยู่ในไอยาตัวหนึ่งชื่อว่าเจอหลาดนะ มันใช่เมนโคเซปไหม ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ผมจำยี่ห้อได้เพราะผมซื้อมาชื่อเจอหลาดแต่เหม็นโคตรเหม็นเลยนะ แล้วก็ ส่วน ผมจะสรุปให้นะ และพอมีคนแนะนำมาแล้วผมลองใช้แล้วหรืออย่างพวกเพี้ยหอย อะไรอ่ะ เอาว่าไม่มีราสนิมในแคคตัสก็ผมทำขนาดนี้แล้วอ่ะมันไม่ควรจะพูดกันแล้ว และอีกเรื่องหนึ่งก็คือพวกเพี้ยหอยนะ ที่ใช้หลายๆตัว ผมว่าไม่ได้ผลครับ ไม่ได้ผลเลย ผมแนะนำเลยนะเพราะว่ามีนักวิชาการแนะนำผมมา แล้วผมลองใช้โตกุไทออน ทีเดียวสองทีจบ ตัวอื่นแม่งไม่จบ ตัวอื่นไม่จบ ไอโตกุไทออนนี่จบ นะ และก็ไม่มีผลกับเรื่องอื่นแต่ต้องเวลาใช้ยาเนี่ย ให้ดูอัตราส่วนดีๆอย่าใช้เกินใช้เกินไม่มีประโยชน์ใช้แค่พอดี และไอสารสำคัญที่มีปัญหากันมากๆก็คือสารเสริมประสิทธิภาพ พวกสารเสริมประสิทธิภาพสารดูดซึมสารจับใบอะไรพวกนี้นะ พวกนี้มีผลนะ อย่าใช้เกินอย่าใช้เกินใช้เกินแล้ว มีปัญหาแน่นอน นะ เหมือนไว้ออยฆ่าตัวไม่ฆ่าไข่ อันนี้ผมไม่ทราบ คือผมไม่เคยใช้นะผมก็จะไม่วิจารณ์ใคร แต่ตัวที่ผมเคยใช้ก็คือ ไออะไรวะเอลาท็อก เอ๊ะใช่เอลาท็อกป่ะ ไอที่เขามากำจัดเพี้ยหอยกันอะ ไม่หายนะ ไม่หายพอส อะไรพวกนี้ไม่หายหายแค่แป๊บเดียวแล้วโอ้โหยุ่งยากแต่โตกุไทออน ฉีดแล้ว ทีเด็ดทีเด็ดจริง แต่เหม็น เหม็นมากเหม็นมาก แต่ถ้าเป็นไปได้นะ วิธีดีที่สุดในการกำจัดเพี้ยหอยนะก็คือโยนทิ้งถังขยะทั้งกระถางเลย ทิ้งไปทั้งกระถางเลย จบเลยไม่ต้องไปสนใจมันมากยกเว้นต้นที่แบบโอ้โหรักสุดๆค่อยว่ากัน นะ แล้วก็ ยา ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วก็ในงาน Cactus Thailand วันที่ 23 เอ้ย 29-30 มีนาปีหน้านะ 29-30 มีนาปีหน้านะ ทางเกษตรตอนนี้เขาเปลี่ยนหัวหน้าภาคนะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สุพจน์กาเซม นะก็คุยกับอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวไปทำเรื่องราสนิมให้กระจ่างอีกทีนึง เอางานวิชาการมาให้ดูเลยแล้วก็ ใครสงสัยอะไรถามเลยนะคุยอาจารย์เรียบร้อยอาจารย์ก็มาออกคลินิกโรคพืช อวบน้ำที่งานนะ วันที่ 29-30 มีนา ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ใครว่างก็ไปนะ มีใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับโรคพืชอีกไหม มีใครอยากรู้อะไรไหม ผมก็จะหามาทำให้คุณดูตามที่ ผมพอจะรู้นะ แต่อย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้จะทดสอบไงให้คุณดูผมก็ลาสนิมมาแปะให้คุณดูเลยเอา แปะแหละแปะตามคุณบอกผมมาผมก็ทำไป มันก็ไม่มีอะไรไม่เกิดอะไรฉะนั้นก็ช่วยกันกระจายข่าวนะ ว่า ถ้าใครไม่แน่ใจ ในการอธิบายก็บอกให้เขามาดู จะดูใน TikTok หรือดูในที่อื่นก็ได้ แอปแดงก็มี นะ ไปดูใน TikTok ใน TikTok อันเนี้ยก็มีผมลงไว้ทุกอันเลย นะตัดต่อให้กระชับด้วยไม่เยินเยอะ ก็ฟังแป๊บเดียวก็รู้แล้ว นะ ก็ช่วยกันนะครับเพราะว่า อย่าทำอะไรตามคำบอกเล่า บางทีเราทำอะไรตามคำบอกเล่ามันก็กลายเป็นว่า โอ้ ก็เหมือนไสยศาสตร์นะ ผีก็ไม่เคยเห็นแต่เชื่อกัน แล้วก็เชื่อกันเป็นตุเป็นตะ นี่มันเป็นความเชื่อไม่ว่ากันนะ แต่ถ้าความเชื่อทางด้าน โรคพืชเนี่ยมันไม่ใช่ไสยศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์ เราก็ใช้วิทยาศาสตร์เป็นตัวแก้ปัญหาให้เราแล้วกันอย่าไปใช้ไสยศาสตร์เลย นะ อันนี้สรุปจบไปนะ EP 5แล้วนะ จบไปนะราสนิมเป็นแค่นี้ เนี่ย ไม่มีแผลไม่ เนี่ยแค่แผลแห้งเอง เดี๋ยวก็ จบไปแล้วนะ แต่ถ้ามันมีการลามเดี๋ยวผมจะเอาให้พวกคุณดูใหม่ แต่ถ้ามันไม่มีก็จบไปเลยนะ ผมก็ไม่ได้จะหักล้างอะไรกับใครแต่ว่าต้องการแค่ว่า เอาทำอะไรให้มันเป็นวิทยาศาสตร์นิดนึง ช้างผิวบางขึ้นลาก็ไม่จริง คือส่วนใหญ่เนี่ยไอลา ในพืชพวกนี้นะ ผมบอกว่าลาสนิมไม่มีจริงแต่ไม่ได้บอกว่าลา ในแคคตัสไม่มีจริงไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยวนะ ลามีนะแต่ลามันเกิดจากอะไร ส่วนใหญ่มันเกิดจากมีการเปิดแผลก่อนหรือเกิด อยู่ในจังหวะที่ มันมีขึ้นได้อะ ส่วนใหญ่มันมาจากแผลก่อน วันนี้อากาศหนาวไหมไม่หนาวเลยโคตรร้อนเลยนะฉะนั้น ไอ้เรื่องลาเนี่ย บอกเลยมีนะในแคคตัสแต่มันเกิดอะไรก่อน อันเนี้ยมันไม่มีการศึกษาจริงจังเพราะว่ามันไม่ใช่งานหลักของคณะเขานะไม่ใช่คืออย่างส่วนใหญ่เท่าที่พบเลยนะ มันจะเกิดการเปิดแผลก่อน ไม่ว่าแผลจากหนามไม่ว่าแผลจาก แมลง หรือแผลเปิดจาก งานอื่นน่ะแล้วมันถึงจะเข้าโจมตี แล้วส่วนใหญ่นะ ที่ผมเจอนะมันเกิดจากไอ้เพี้ยหอยเนี่ยเยอะ เพี้ยหอยกัดแล้วก็ลา ซ้ำเนี่ย เป็นเยอะเลยเป็นบ่อยด้วย ฉะนั้นก็บอกเลยว่ามันก็เกิดจากการเกิดแผลก่อนเสมอ นะ อันที่ผมเคยเอาไปตรวจก็คือต้นโอพันเตียมันเกิดจากเพี้ยหอยก่อนแล้วก็กัดจนลาหู ขึ้นเป็นดวงดวง วิธีดูว่ามันเป็นลาไม่เป็นลาเนี่ยนะดูง่ายๆเลยนะมันจะมีวงสีเทาๆข้างใต้ผิวอ่ะ มันจะเป็นวงสีเทาๆเป็นจุดๆๆไอ้ตรงนั้นน่ะคือตัวอับสปอร์ ไอ้คำว่าสปอร์กับอับสปอร์คุณรู้ไหมมันต่างกันยังไง ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ไอ้ตัวสปอร์ก็คือไอ้ตัวที่เป็นเซลล์แพร่พันธุ์ของมันนะขยายพันธุ์ของมันนะ ไอ้ตัวอับสปอร์คือกระเป๋อเก็บอับสปอร์ อับสปอร์คือ ตัวเก็บอับสปอร์ ตอสามเหลี่ยมที่เป็นแดงๆตกสะเก็ด ล่ะครับโอ้อันนี้ไม่รู้ครับ อันนี้ไม่รู้ครับ อันนี้ไม่รู้เลยอันเนี้ย เขาก็ขี้เกียจศึกษากันมั้งอันเนี้ย เหมือนเขาเคยจะพยายามจะดูอยู่นะแต่มันก็ไม่ค่อย เจออะไรมั่งยังไม่รู้นะ แต่ก็มีเชื้อหลายตัวที่อาจารย์อ้อยเขาเจอนะ เขาขอเวลานิดนึงแต่แน่นอนนะ เรื่องหนึ่งที่แน่นอนเลยนะ ก็คือ ในช้างเนี่ยมีไวรัส บอกเลยนะ ในช้างมีไวรัส ในพืชตระกูลคอริเพนท่ามีไวรัส และส่วนใหญ่จะเป็นไวรัสที่ติดจากต้นที่มาจากการกราฟจะเป็นส่วนใหญ่ บอกเลยนะ ไวรัสไม่ติดกันโดยในอากาศ แต่มันติดจากแมลงกัด และเอาไปกัดอีกต้นหนึ่งมันจะนำไวรัสไปติด และเมื่อเป็นไวรัสแล้วไม่มีทางรักษาเหมือนเอดส์นะ กินยาต้านไวรัสไป งั้นพืชน่ะใครไปนั่งให้มันกินยาต้านไวรัส ก็ปล่อยตายไป มีวิธีกำจัดง่ายๆที่สุดคือทิ้ง ทิ้งแล้วเผาทำลาย นะยังไอตัว แคคตัสช้างเนี่ยนะไอตัวคอริเพนท่าเนี่ยนะที่มันเป็นไวรัสเนี่ย ส่วนใหญ่มันเกิดจากการกราฟ ต่อกันไปนานๆแล้วข้อสังเกตไอการที่จะเป็นไวรัสนะมันจะเป็นกะขาวๆ กะด่างๆที่ตัวเนื้อนะ แล้วเวลาชำเนี่ยชำยาก ชำรากยาก ลากมายากมาก หรือมาก็สักพักหนึ่งก็ เดี๋ยวก็จะเน่าเป็นจุดๆดำๆตาย คือวิธีที่ง่ายที่สุดอ่ะผมยกตัวอย่างนะอย่างตอนที่มันมีไวรัส ไอ เขาเรียกว่าอะไรหวัดนกอ่ะ วิธีทำที่ดีที่สุดของเขาคือกำจัดสัตว์ปีก ไม่ว่าจะติดหรือไม่ติดกำจัดหมดเลย ในพื้นที่ต้องสงสัยเนี่ยเขาจะกำจัดหมดเลยฉะนั้นเมื่อคุณคิดว่าในโรงเรือนคุณที่ทำอยู่เนี่ยแล้วมันมีไวรัสเกาะกินอยู่เนี่ยนะ วิธีง่ายที่สุดเลยคุณต้องตัดใจทิ้งทั้งหมดและเผาทำลายทิ้งซะ แล้วเมื่อคุณเคลียร์ไวรัสแล้ว ผมเคยตั้งข้อสังเกตว่า เมื่อคุณจะเคลียร์ไวรัสเนี่ยนะ คุณอย่าห่วง เพราะอะไรรู้ไหม มันทำให้ตลาดโดยรวมเสีย เพราะว่าคนซื้อไปแป๊บเดียวตายเดี๋ยวก็ตาย ผมไม่ได้จะโจมตีนะ แต่ไม้ที่มาจากต่างประเทศ โดยเฉพาะโซนตะวันออกเนี่ยนะ โซนตะวันออกทางเหนือ <laughs> ไม่อยากระบุชื่อนะ เอามาเนี่ย ไวรัสล้วนๆทั้งยิมทั้งช้าง ใครไปเอามาถูกๆอ่ะ มาก่อนจำนะช้างไร้หนามถูกๆอ่ะโอ้โหเลี้ยงแป๊บเดียวตาย เลี้ยงแป๊บเดียวตายหมดเลย ฉะนั้น ก็ต้อง ก็ต้องจัดการทิ้งอ่ะทิ้งเลย แล้วไม่อย่าไปซื้อมา มันจะถูกแค่ไหนมันต้นใหญ่เบ้อเร่อเทอแล้วถูกคุณอย่าซื้อมาเพราะว่า เมื่อคุณซื้อมา ก็ตายอยู่ดี คุณซื้อมา300ปกติเขาขายในประเทศกัน1,000คุณซื้อมาได้300คุณตีอกชกตัวว่าโอ้โหถูกมากโคตรถูกแล้วไงอ่ะ แล้วตาย แต่คุณซื้อมา1,000นะ ในประเทศนะ แล้วคุณเลี้ยงเท่าไหร่ก็มีดอกออกผลก็มีหน่อชำหน่อขายได้คุณเอาแบบไหน คุณซื้อ300เลี้ยงไว้ปีหนึ่งตาย คุณซื้อ 1,000 1 ปีมีหน่อ1 ปีมีดอก ผสมดอกได้คุณเอาแบบไหน คุณต้องคิดนะ ตอนนี้ทุกอย่างมันเข้าไปสู่การทำทุกอย่างให้เป็นมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรหรือธุรกิจอะไรฉะนั้นทำอะไรให้มันเป็นมาตรฐานแล้ว การที่คุณจะแบบ เห็นแก่ตัว ทำคุณรู้ไหมว่ามันส่งผลกับทั้งวงการทั้งหมดมีการ ถอยออกไปจากวงการจากคนรุ่นใหม่นะ มาเจอแบบนี้เขาถอย หมดเพราะว่า โดนหลอกขายแบบนี้ ฉะนั้นอย่าทำเลย ไม่ดีเลยทำไปเนี่ยทำให้ตัวเองแย่คนรอบข้างก็แย่ คนในวงการก็แย่หมดนะ อย่าทำเลย ละไม้ราคาไม่แพงอย่าไปหวงมันเลย เอาของเราทิ้งทั้งบ้านแล้วไปซื้อมาใหม่ไปซื้อไม้ดีๆเข้ามายังดีกว่าเลย นะ อ่ะทีนี้เรามาต่อเนื่องกันต่อไอ้ยิมโนระลึกชาติของเรานี่นะ นี่นะกราฟติดแล้ว ตอนนี้เลี้ยงแบบ เป็นลูกคุณหนูเลย ไม่ให้กระรอกหนูเหนอมาแทะแล้ว นะ แต่ผมจะไม่ได้ออกมาสรุปในทุกๆสัปดาห์เหมือนตอนไอ้ ราสนิมนะเพราะว่า อันเนี้ยมันต้องรอเวลาเป็นเดือนๆละเป็นเดือนหลายเดือนนะกว่ามันจะโตแต่ถ้ามันตายเดี๋ยวจะมาบอกถ้ามันตายอีกผมจะให้คนอื่นทำ เพราะว่าแปลว่าผมแม่งฝีมือกราฟห่วยจัดนะ ถ้าตายก็ยอมละ รอบนี้มัน2 รอบแล้ว <laughs> ก็ยอมรับฝีมือตัวเองแล้ว ว่าห่วยจัด <laughs> อ่ะ ใครมีอะไรอยากคุยไหม ใครมีอะไรอยากคุยอ้อนี่ผมมีเรื่องโม้กับคุณนะ คุณเห็นไหม นี่ โด ไปซื้อดินมาครับ ไปซื้อดินมาครับ คุณรู้ป่ะ เรื่องหนึ่งที่ผมยอมแพ้เลยนะ ผมยอมแพ้เลยก็คือฮาโวเทีย โอ้โหผมไปซื้อมานะฮาโวเทียแพงแค่ไหนก็ซื้อสวยชอบชอบเอามาเลี้ยงนะค่อยๆหงอยเหงา หงอยเหงาหงอยเหงา เอาดินแคคตัสใส่ไปอ่ะ ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องเลย แล้วไปถามเขาบอกผสมดินให้โป่งอ่ะโป่งยังไงวะเราก็ผสมโป่ง มันก็ไม่เห็นจะงอกงามอะไรเลยเอา รดน้ำเขาบอกว่าดินต้องร่วนรดน้ำให้ถึง เอาแดดก็ต้องดีแดดแรงก็ไม่ได้ แดดก็ต้องพรางให้ดีแล้วก็ต้องมีลมทำทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้เรื่องเลย สุดท้ายนะ อ่ะเมื่อผสมดินเองไม่ได้ซื้อดินมา ดินถุงเนี้ย150 บาท ถุงแค่ไหนอ่ะดูดิ ไม่ใหญ่นะอ่ะ ไม่ใหญ่นะเนี่ยคืบเดียว คืบเดียวเองอ่ะ เนี่ย150ดินเลี้ยงฮาโวเทีย แพงกันเนาะ แต่แบบ ก็ขอลองอ่ะเดี๋ยวจะเปิดเนื้อดินดูนะแต่ไม่เปิดวันนี้นะเดี๋ยววันไหนผมเปลี่ยนเดี๋ยวผมเอามาให้คุณดูนะว่ามันหน้าตาเป็นแบบไหนเพราะว่ารู้ไหมว่าเนี่ย พอมันเป็นแบบเนี้ย อ๋อ ไอ้ดินน่ะอย่างเงี้ยนะมันคืออะไรเดี๋ยวจะมา เขี่ยดูที่ว่ามันมีส่วนผสมของอะไร แต่ดูไม่เห็นจะมีอะไรเยอะแยะเลยแต่แบบ มันก็ต้องเป็นโน้ตฮาวของเขาไหม เขาถึงขาย150 บาทนะ แต่วันนั้นเกิดเขาสงสารผมมันก็แถมให้ผมมาอีกถุง พี่บ๊อบเปลี่ยนเยอะไหมล่ะถ้าเปลี่ยนเยอะผมเอาให้ไปอีกถุงนึงอ่ะ แต่ถ้าไม่ได้แถมนี่ก็คือถุงละ150นะจ๊ะ แต่สำคัญคืออะไร เดี๋ยวลองดูว่าเปลี่ยนดินแล้วอ่ะไม้มันจะโตดีไหม โอ้โห ผมเลี้ยงฮาโวเทียถอดใจจริง ซื้อมาต้นใหญ่ๆบึ้งๆนะวันนั้นนะเขาถามผมว่าเอาไปเพิ่มอีกต้นไหมบอก เดี๋ยวขอดูต้นที่บ้านรอดนะถ้ารอดเดี๋ยวจะเอา แล้วรู้ว่าทำไมผมถึงเลี้ยงยิม ผมถึงชอบเลี้ยงยิมกับช้างเพราะอะไรรู้ไหม มันเลี้ยงง่ายที่สุดแล้ว <laughs> ถ้าผมเลี้ยงอย่างอื่นน่ะไม่เกิดหรอกแต่ยิมแม่งทนเลี้ยงน้ำแฉะก็ได้เลี้ยงน้ำแห้งก็ได้ มันก็เลี้ยงได้ทั้งสองแบบนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอารมณ์เดี๋ยวจะมา เผยความลับของดินเลี้ยงฮาโวเทีย ถ้าผมมีอารมณ์นะช่วงกลางวันนะกลางวันผมจะว่างๆโดยเฉพาะวันจันทร์เพราะว่าวันจันทร์ฟิตเนสปิด ฟิตเนสที่หมู่บ้านปิดปกติกลางวันผมไปออกกำลังกายนิดหน่อย อ่ะพรุ่งนี้นะถ้าเป็นไปได้สัก5 โมงแล้วกันนะเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนดินฮาโวเทีย และเราจะดูดินฮาโวเทียที่เขาขายถุง150เนี่ยมันดียังไงวะ มันผสมอะไรมาเดี๋ยวจะไขความลับดินฮาโวเทีย นะใครชอบเล่นฮาโวเทียเตรียมตัวดูนะ จริงๆฮาโวเทียมน่ารักเนาะ ผมชอบมันสวยมันก็ถูกใจผมอ่ะ อ่ะโอเคครับวันนี้สวัสดีครับ